สวัสดีค่ะ อาจารย์แพทย์หญิงพรรณเพชร ศิริรัตน์ จากภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาล Ramathibodi มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ หลังจากที่หายป่วยจากการติดเชื้อโควิด-19 แล้ว พบว่ายังมีส่วนหนึ่งที่มีอาการไอ ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายพยายามที่จะขจัดสิ่งแปลกปลอมออกไปค่ะ ซึ่งอาการไอนี้อาจจะเป็นได้ทั้งแบบไอแห้ง และอาจจะมีแบบไอเสมหะก็ได้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการไอและขับเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพกันค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะสอนในคลิปนี้ประกอบไปด้วย 1. การฝึกไอและขับเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การกระแอมเพื่อขับเสมหะ 3. การขับเสมหะโดยใช้วิธีที่เรียกว่า Active Cycle of Breathing Technique หากยังมีภาวะดังต่อไปนี้ยังไม่ควรเริ่มการฝึกไอหรือขับเสมหะค่ะ 1. ยังมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เหนื่อยหรือไอมาก ปวดศีรษะหรือเวียนศีรษะ ใจสั่น ตาพร่ามัว เหงื่อออกทั่วทั้งตัว 2. มีไข้โดยวัดอุณหภูมิได้มากกว่า 38 องศาเซลเซียส 3. วัดระดับออกซิเจนปลายนิ้วได้น้อยกว่า 95% 4. ชีพจรขณะพักมากกว่า 120 ครั้งต่อนาที หรือน้อยกว่า 60 ครั้งต่อนาที 5. ความดันโลหิตช่วงบนน้อยกว่า 90 หรือมากกว่า 160 มิลลิเมตรปรอท 6. อัตราการหายใจขณะพักมากกว่า 40 ครั้งต่อนาที 1. การฝึกไอและขับเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ แนะนำให้ทำในผู้ที่ไม่ได้มีอาการเหนื่อยมาก หรือมีปัญหาโรคปอดเรื้อรังมาก่อน เนื่องจากการสอนวิธีการไอแบบนี้จะเป็นการไอแบบแรง อาจทำให้เกิดอาการเหนื่อยและมีหลอดลมตีบแคบตามมาได้ สำหรับการฝึกไออย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ 1. นั่งผ่อนคลายและโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย 2. ค่อยๆหายใจเข้าและออกปกติประมาณ 2-3 ครั้ง 3. จากนั้นค่อยๆหายใจเข้าลึกและกลั้นไว้ เกร็งหน้าท้องและไอหรือพ่นลมออกทางปากอย่างเร็วและแรงประมาณ 2-3 ครั้งติดต่อกัน 2. การฝึกกระแอมเพื่อขับเสมหะ ใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีภาวะโรคปอดเรื้อรัง ซึ่งอาจทำให้หลอดลมตีบแคบเวลาไอแรงได้ค่ะ โดยมีวิธีการฝึกดังต่อไปนี้ 1. นั่งผ่อนคลายโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย ค่อยๆหายใจเข้าและออกตามเทคนิคการฝึกควบคุมการหายใจ 2. จากนั้นให้ห่อปากเป็นวงกลม แล้วค่อยๆกระแอมเอาเสมหะออกมา หรือสามารถฝึกได้โดยการลองออกเสียง 5 5 ประมาณ 2-3 ครั้ง จนกว่าเสมหะจะถูกขับออกมา 3. การฝึกการขับเสมหะด้วยวิธี Active Cycle of Breathing Technique การฝึกวิธีนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วยระบายเสมหะ และเพิ่มประสิทธิภาพการหายใจ สำหรับการฝึก Active Cycle of Breathing Technique ประกอบด้วย 3 ขั้นตอน คือ 1. การควบคุมการหายใจ โดยให้หายใจเข้าออกปกติ ในลักษณะผ่อนคลายประมาณ 5-10 ครั้ง 2. หายใจลึกให้ทรวงอกขยาย โดยทำประมาณ 3-5 ครั้ง 3. ให้กระแอมเอาเสมหะออก โดยให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกมากที่สุด จากนั้นให้กลั้นหายใจค้างไว้ประมาณ 1-3 วินาที เปิดช่องปากและคอโดยการห่อปากเป็นวงกลม แล้วกระแอม 1-2 ครั้งติดต่อกันโดยไม่หายใจเข้า ร่วมกับการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อช่วยขับเสมหะ ซึ่งจะช่วยให้เสมหะที่อยู่ลึกสามารถเคลื่อนตัวและไอออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยหลังจากกระแอมเอาเสมหะออกแล้ว แนะนำว่าควรตามด้วยการฝึกควบคุมการหายใจตามข้อ 1 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะฝึกไอหรือขับเสมหะ ควรหันหน้าไปบริเวณที่ไม่มีบุคคลอื่นอยู่ โดยให้ไอใส่กระดาษทิชชู่ และทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ หรือถุงสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อโดยเฉพาะ และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลทุกครั้ง ในระหว่างการฝึกการไอหรือขับเสมหะต้องสังเกตอาการอะไรบ้าง 1. ขณะทำหากมีอาการเหนื่อยมากขึ้น แน่นหน้าอกมาก ใจสั่น เวียนศีรษะ หน้ามืด ตามัวหรือเหงื่อออกมาก ให้หยุดการฝึกหายใจก่อน จากนั้นให้ท่านใช้เทคนิคการจัดท่าเพื่อบรรเทาอาการเหนื่อย 2. สำหรับท่านที่มีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว สามารถวัดค่าออกซิเจนได้ โดยก่อนฝึกค่าออกซิเจนไม่ควรต่ำกว่า 95% หรือในขณะการฝึกการหายใจ ค่าออกซิเจนไม่ควรต่ำลงเกิน 4% เมื่อเทียบกับขณะพัก 3. กรณีที่ไม่มีเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว สามารถใช้ระดับความรู้สึกวัดว่าเหนื่อยระดับใด โดยมีคะแนน 0 ถึง 10 ดังภาพ ซึ่งขณะฝึกไม่ควรให้ระดับความเหนื่อยเกิน 3 ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการฝึกสอนหายใจและการไอขับเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่หายจากภาวะโควิด-19 แล้ว แต่ยังมีอาการเหนื่อยหายใจลำบาก ซึ่งอาจจะเป็นทั้งในขณะพักหรือขณะทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งหวังว่าถ้าผู้ป่วยได้ฝึกตามคลิปนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถหายใจได้อย่างมีประสิทธิภาพและใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดีมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ